สวัสดีค่ะ กินข้าวพี่น้อง กับข้าวเยอะแยะมากมาย สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับจ้ะ ขออนุญาตมัดผมด้วยพี่น้องห้อง เฮ้ยกำลังจะกินพี่น้อง พี่น้องก็จะเบิ่งลวกจิ้มจ้ะ ลวกจิ้มปลาเห็นไหมจ๊ะปลาซื้อมาแต่โลตัสนี่นี่ลวกจิ้ม จักปลายังบ่รู้ บ่กล้าตายหรอก เสเบิ่งว่าเขากินเขาก็ยังหนึ่งปลาบ้างเนี่ย หนึ่งปลาหางแดงจ้ะ เหยียบไปแต่วานนี่ ผักดอกแคอยู่จากหลังสวนล่ะ ซุปเห็ดตะไคร้ ซุปเห็ดตะไคร้บ้านเฮาเห็นบ่ ลาบเทาข่อยลาบแต่เช้าๆพุ่นเบิ่งลาบเทาจ้ะ ลาบเทา ป่นปลาดุกปลาดุกนาใส่แมงดา อันนี้น้ำจิ้มกินกับลวกจิ้มจ้ะ น้ำจิ้มแจ่ว กินกับลวกจิ้ม ต้มข่า ข่า ผักกาดกระจ้อนข่อยปลูกมื้อเช้านี่ อันนี้อันซื้อแล้ววะ นี่ข่อยปลูกมื้อเช้านี่บ่มันเหรียญบ่ กินข้าวเอา แซ่บๆเลิศเลิศ ต้มข้าวโพดหม้อบักใหญ่ อุ้ย กับข้าวแหม มาที่รักมา เพื่อนสามีกินข้าว ป้าก็กินลวกกินกันนะ อุ้ยเลิศเฮ้ยอืม
เฮ็ดร้านกินอยู่ไสน้อ
อืม เปลี่ยนบรรยากาศ อุ้ย แต่จะซื้อมากินแบบว่า กินแก้วเนี่ย อืม โอ้ยขอทาไป ใส่มือหรือเปล่า แซ่บ อืมใคร เราจะไปล้างมัน
ยังก่อน
ถึงแล้วเอาจะไปล้าง
ล่าง
ล้างแก้วไหม มันสะอาดพึ่งไว้ไม่ใช่แล้วต้องจ่อ เห็นมักแซ่บแล้ว <laughs> อยู่ไกลๆ เขากับพ่อไปยัง โดนเปื่อยดิ พอดี พอดีเด่น
ปลายัง
จากป่ายังบ่รู้ มีแต่อยู่เมืองนอกเลยเขามาขายกันโลตัสผมฝรั่งสิมักมาซื้อ เขาไปเฮ็ด fish and chip ทอดปลาขาย ก็เห็นแต่อยู่โลตัสอันอยู่พัทยานี่มันมาตามโลตัส
อืม
ซุปเมตะไคร้ ตะไคร้บ้านเนาะ ยากเหมือนกันนะ